ตอนนี้ผมอยู่ที่BigWing Udonthani นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถรุ่นหนึ่งที่เป็นตระกูล 500 ซีรีส์แต่อาจจะได้รับความนิยมไม่มากเท่ากับรถ 500 ซีรีส์รุ่นอื่นๆ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบสไตล์ cruiser แล้วก็อยากได้เครื่องแรง แต่ประหยัดน้ำมันรวมถึง service ง่าย และที่สำคัญเลย รูปทรงของ cruiser คันนี้นะก็จะโดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ Rebel 500 ซึ่ง Rebel 500 นั้นตั้งแต่ทำตลาดตั้งแต่ปี 2016 มาเนี่ยแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว Rebel ในอดีตก็แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเช่นกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ยุคกำเนิดของ Rebel เนี่ยย้อนไปในช่วงปี 1985 ซึ่งในยุคนั้นนะกระแสรถ cruiser มาแรงมากๆนะครับ แต่ว่ารถ cruiser ส่วนใหญ่ในยุคนั้นนะจะเป็นสไตล์แรงดิบโหด ซึ่งทาง Honda เองเนี่ยได้เห็นอีกหนึ่งช่องทางของการทำตลาดก็คือรถในสไตล์ cruiser แต่ว่าขี่ง่ายตามสไตล์ของ Honda เนาะ ซึ่งในปี 1985 เนี่ยทาง Honda ก็เลยให้กำเนิด CMX 250 ก็จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด 250 cc แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบนะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงแบบ 360 องศา ก็จะให้ซุ้มเสียงที่ดุดันนะครับ แต่ว่าก็จะขี่ง่ายตามสไตล์ Honda นั่นแหละ ส่วนรูปโฉมเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ cruiser ชัดเจนนะครับ แต่ว่าในปี 1985 เนี่ยก็จะมีแค่รุ่น 250 cc ต่อมาอีก 1 ปีนะครับทาง Honda ได้เพิ่มรุ่น 450 ขึ้นมา แต่ว่าดีไซน์ต่างๆของตัวรถนั้นก็จะเป็นแบบเดียวกันกับ 250 cc นั่นแหละ แต่ว่าในปี 1986 เนี่ยทาง Honda ก็ได้เปลี่ยนชื่อ CMX เป็นคำว่า Rebel ซึ่งจากปี 1986 เป็นต้นมาเนี่ยทาง Honda แทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของตัวรถเลยมาจนถึงปี 2000 ทาง Honda ก็ได้ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ว่าดีไซน์ของตัวรถนั้นก็ยังคงเป็นเหมือนกันกับปี 1986 อยู่ แล้วก็ในโฉมปี 2000 เนี่ยก็ขายมาจนถึงปี 2008 แล้วก็หยุดผลิตไป เพราะว่าช่วงหลังปี 2000 ขึ้นมาเนี่ยกระแสรถ cruiser อาจจะไม่ได้รับความตอบรับดีมากนักนะครับ เพราะว่ายุคนี้จะเป็นยุคเฟื่องฟูของรถสไตล์สปอร์ตแล้วก็สไตล์ naked sport จนมาถึงปี 2016 ทาง Honda ก็ได้จับ Rebel เนี่ยมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในปี 2016 นั้นดีไซน์ของตัวรถนั้นจะแตกต่างจากอดีตแบบคนละเรื่องเลยนะครับ ซึ่งดีไซน์ของปี 2016 เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ bobble นะครับ คือเป็น cruiser ก็จริง แต่ว่าจะเป็น cruiser ในอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวรถนั้นจะเป็นถังหยดน้ำ แล้วก็ตัวโครงรถนั้นก็จะยกแผงคอสูง แต่ว่าใส่ handlebar ต่ำ ส่วนพักเท้าเนี่ยก็จะไม่ได้ยื่นไปทางด้านหน้ามากเกินไปเหมือนรถ cruiser รุ่นอื่นๆของ Honda และที่สำคัญเลย วงล้อนั้นทาง Honda ได้เลือกใช้วงล้อแบบแก้มยางใหญ่ให้กับ Rebel ด้วย ซึ่งในปี 2016 เนี่ยทาง Honda ได้เปิดตัว Rebel อยู่ 2 โมเดลนะครับ ก็คือโมเดล 300 ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 300 cc ที่เราน่าจะคุ้นกันดี เพราะว่าเครื่อง 300 บล็อกนี้นะก็จะอยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นของ Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตอย่าง CBR 300 รถ Naked อย่าง CB 300 รวมถึงรถวิบากอย่าง CRF 300 ด้วยนะครับ ส่วนในรุ่น Rebel 500 นั้นก็จะใช้เครื่อง 500 ซีรีส์ของ Honda นี่แหละ ซึ่งเครื่องบล็อกนี้นะถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีความทนทาน แล้วก็ค่าดูแลรักษานั้นถือว่าต่ำเลยแหละ ซึ่งเครื่องบล็อก 500 เนี่ยก็อยู่ในรถสปอร์ตอย่าง CBR 500 รถ Naked อย่าง CB 500F ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้กลายเป็น Hornet 500 แล้วก็รถอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของตระกูล 500 ก็คือ CB 500X ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้กลายเป็น NX 500 แต่ว่าสำหรับ Rebel นั้นด้วยความที่เขาเป็นดีไซน์สไตล์ cruiser เนี่ยกลุ่มคนที่ชื่นชอบเนี่ยอาจจะน้อยกว่าสายสปอร์ตหรือว่าสาย touring แต่ว่าคนที่ชอบสายนี้นะก็จะชอบแล้วชอบเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้ว Rebel 500 เนี่ยมันมีข้อดีหลายๆอย่างที่สามารถขี่ออกทริปก็ได้หรือว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้เดี๋ยวผมจะมีสรุปอีกทีท้ายคลิปเนาะว่ารถรุ่นนี้ทำไมถึงขี่ประจำวันได้หรือขี่ท่องเที่ยวได้แต่ว่าอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีไซน์ตัวรถกันก่อนดีกว่าเนาะอย่างแรกเรามาดูที่ชุดไฟหน้านะครับถึง Rebel 500 จะเป็นรถสไตล์ cruiser แต่ว่าในปี 2024 เนี่ยเขาก็ใส่ไฟหน้าแบบ LED มาให้แล้วนะครับส่วนวงล้อด้านหน้านั้นก็จะเป็นสไตล์ Rebel ชัดเจนนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเลือกใช้ยางขนาดใหญ่ส่วนโช้คอัพด้านหน้านั้นก็จะเป็นโช้คอัพ telescopic ของ Showa แกนโช้คขนาด 41 มิลลิเมตรส่วนตัวโครงรถของ Rebel 500 นั้นด้านหน้าเนี่ยตรงแผงคอเขาก็จะยกสูงนะครับแต่ว่าก็จะลาดเอียงลงไปด้านท้ายตามสไตล์ cruiser ซึ่งก็จะทำให้เบาะรถของ Rebel 500 นั้นเตี้ยมากนะครับก็คือมีความสูงเพียง 69 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับส่วนด้านท้ายก็จะเป็นบังโคลนขนาดใหญ่คุมลงมาด้านล่างสไตล์ cruiser ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวซ้ายขวาด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบ LED นะครับก็คือเป็น Full LED รอบคันนะฮะส่วนตัวบังโคลนนี้ก็คือป้ายกำกับสินค้านะครับก็จะบอกราคาค่าตัว 223,800 บาทนะครับ ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยอาจจะขัดใจหลายๆคนก็ตรงทรงของท่อไอเสียนะครับเพราะว่าตรงปลายท่อเนี่ยเขาก็จะทำเบี้ยวๆออกมาด้านนอกแบบนี้นะฮะ ส่วนพักเท้าฝั่งขวานั้นจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบฟันเลื่อยนะครับแต่ว่าเขาก็จะใส่ยางหุ้มด้านบนมาให้ส่วนแป้นเบรกก็จะเป็นฟันเลื่อยเหมือนกันแล้วก็ปั๊มเบรกหลังนั้นตัวก้านกระทุ้งเนี่ยก็จะหลบอยู่ตรงพักเท้าจุดนี้นะครับส่วนครอบเครื่องด้านขวานั้นเขาก็จะมีชุดพลาสติกหุ้มแข้งเครื่องนะฮะซึ่งจุดนี้ก็ทำหน้าที่เป็นการ์ดนะครับรวมถึงหม้อน้ำด้วยใน Rebel 500 นั้นเขาก็จะใส่การ์ดกันหม้อน้ำมาให้เลยนะฮะซึ่งจุดนี้ขอชื่นชมทาง Honda มากๆนะครับ ส่วนระบบช่วงล่างของ Rebel 500 นั้นด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นวงล้อขนาด 16 นิ้วนะครับส่วนหน้ายางนั้นก็จะเป็นไซส์ 130 แล้วก็แก้มยางนั้นให้ขนาดใหญ่มากถึงซีรีส์ 90 เลยนะครับส่วนจานดิสเบรกด้านหน้าก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวแล้วก็ปั๊มเบรกเป็นปั๊ม Nissin ตัวโต 2 pot ส่วนปั๊มเบรกด้านบนนั้นก็จะเป็นปั๊ม Nissin แต่ว่าเป็นตัวโตนะครับซึ่ง feeling ในการเบรกถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะส่วนเรือนไมล์นั้นเนื่องจาก Rebel 500 เป็นรถสไตล์ wobble เรือนไมล์ก็อาจจะมีขนาดเล็กนิดนึงนะฮะแต่ว่าเรือนไมล์นั้นก็บอกรายละเอียดของตัวรถได้ครบนะครับทั้งความเร็วระดับน้ำมันเชื้อเพลิงไฟบอกเกียร์ขาดอยู่อย่างเดียวก็คือรอบเครื่องยนต์นะฮะ แล้วก็เรือนไมล์นั้นก็จะอยู่บริเวณตุ๊กตาแฮนด์เลยนะฮะส่วนประกับทางด้านซ้ายมือนั้นก็คือจะมีปุ่มกดเป็นมาตรฐานรถทั่วไปก็คือไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายและขวาแต่ส่วนประกับทางด้านขวานั้นก็จะมีปุ่ม Start Stop Engine ไฟฉุกเฉินแล้วก็ปุ่ม Start ฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะฮะแต่ว่ากุญแจของ Rebel 500 นั้นจะมาหลบอยู่ที่ใต้ถังน้ำมันจุดนี้นะครับแล้วก็เป็นแบบกุญแจเสียบธรรมดานะครับซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะล็อกคอรถเนี่ยเราจะต้องถือกุญแจมาเสียบทางด้านฝั่งขวาจุดนี้นะครับซึ่งวิธีการล็อกคอรถเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันกับรถในยุคอดีตนะฮะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับเบาะคนซ้อนนั้นอาจจะมีขนาดเล็กนิดนึงนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครมีสายซ้อนเนี่ยอยากให้ลองมานั่งดูก่อนนะครับเพราะว่าความกว้างของเบาะรถนั้นกว้างแค่ประมาณคืบเดียวเองนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีคนซ้อนเนี่ยผมแนะนำให้ถอดเบาะท้ายเลยนะฮะเพราะว่าเวลาเราถอดเบาะท้ายออกเนี่ยดีไซน์ของตัวรถมันสวยขึ้นนะครับ ส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังนั้นก็จะเป็นแบบโช้คอัพคู่ของโชว่านะครับ แล้วก็สามารถปรับสปริง preload ได้ 5 ระดับ ส่วนสวิงอาร์มนั้นก็จะเป็นสวิงอาร์มกลม ก็จะเป็นดีไซน์สไตล์ Rebel นะครับ ซึ่งใน CL 500 ก็ได้ใช้สวิงอาร์มชุดเดียวกันนี่แหละ ส่วนวงล้อด้านหลังก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ ให้ขนาดใหญ่ถึงไซส์ 150 เลย แล้วก็แก้มยางนั้นจะเป็นไซส์ 80 นะครับ ส่วนระบบเบรกด้านหลังก็จะเป็นจานดิสเบรกเดี่ยว ปั๊มหลังเป็นปั๊ม Nissin 1 pot ซึ่งในปี 2024 เนี่ย ในรุ่นสีดำเนี่ยวงล้อเขาจะเป็นสีทองนะครับ สวยนะฮะ ตัวจริงสวยมาก ๆ เลยแหละ ส่วนสเปคเครื่องยนต์ของ Rebel 500 นั้นก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบ แบบข้อเหวี่ยง 180 องศา แล้วก็ CC จริงนั้นอยู่ที่ 471 cc ฝาสูบเป็นแบบ Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ ส่วนลูกสูบมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 67 มิลลิเมตรแล้วก็ระยะชัก 66.8 มิลลิเมตรส่งกำลังแบบคลัตช์มือ 6 เกียร์ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 44 แรงม้าที่ 8,500 รอบ แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุดที่ 44.6 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบ ซึ่งเครื่องยนต์บล็อกนี้ของ Honda เนี่ยก็จะให้แรงบิดที่ดีตั้งแต่รอบต้นไปจนถึงความเร็ว 100 120 เลยนะครับ แต่ว่ารอบเครื่องต่ำทำให้อัตราการบริโภคต่ำ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 27 กิโลลิตรเท่านั้นนะฮะ คือถือว่าประหยัดมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ค่า service นั้นถือว่าเป็นเครื่องยนต์อีกหนึ่งรุ่นที่มีค่า service ที่ถูกนะครับ แต่ว่าให้แรงบิดที่ดีนะฮะ ซึ่งค่าตัว 223,800 บาทเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่น่าใช้ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่พูดไปเนาะว่าเบาะรถเขามีความสูงเพียง 69 เซนติเมตร ถึงตัวรถจะมีน้ำหนักมากถึง 190 กิโลกรัม แต่ว่าด้วยความที่เบาะรถมันเตี้ยเนี่ย ผมเชื่อว่ามาตรฐานคนไทยขี่ได้ทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถ Rebel 500 คันนี้ ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมจากทาง Big Wing Udonthani ตามเบอร์โทรในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ